สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับอั้มนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้อั้มอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย ซอย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพสำหรับวันนี้นะคะจะมานำเสนอนะคะรถ Isuzu Mu-X นะคะรถ พี พี วี ยอดนิยมนะคะ อีกรุ่นหนึ่งกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับรถนี้นะคะเพชรยนต์นะคะนำมาเสนอให้ลูกค้านะคะในราคาประหยัดนะคะ มีหลายคันให้ท่านเลือกเลยนะคะ วันนี้อ้ำจะมานำเสนอคันนี้นะคะ เดี๋ยวไปชมกันนะคะว่าน่าสนใจยังไงนะคะสำหรับคันนี้นะคะลูกค้านะคะดูทะเบียนนะคะห้ากไก่ฮอนฮูกห้าแปดแปดสามคันนี้นะคะเป็น Isuzu Mu-X นะคะรุ่น หนึ่งจุดเก้า Navigator เป็นตัวท็อปเลยนะคะ เป็นปุ่ม Push Start มี Navigator ให้นะระบบแอร์เป็นดิจิตอล และที่สำคัญนะคะ คันนี้ไมล์วิ่งใช้งานมาเพียงแค่ เจ็ดหมื่นหกพัน กิโลเมตร ถือว่าใช้งานมาน้อยมากจริงๆนะคะ เป็นไมล์แท้นะคะ ไม่มีการกลับ ไม่มีการกรอไมล์นะคะ ลูกค้าสามารถนำไปตรวจสอบได้เลยนะคะะดูในส่วนของด้านหน้านะ คันนี้นะคะ ลูกค้ายังจะได้รถสีขาวมุกไปด้วยนะคะ เป็น Isuzu Mu-X นะคะ ตัวกระจังหน้านะคะของ Mu-X รุ่นนี้นะคะทำเป็นโครเมียมนะคะ แถบโครเมียมขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ของ Isuzu เป็นโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของไฟคู่หน้านะคะ ให้ดูกันใกล้ๆนะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะ เป็นไฟลูกแก้วแบบนี้นะคะ เป็นโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในโคมนะคะ อยู่ในโคมเดียวกันเรียบร้อยนะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็น ปี สิบหก นะ จดใช้งานในปี สองพันสิบเจ็ด ไฟ Daytime Running นะคะ จะยังเป็นอยู่ด้านล่างนะคะ เป็น แอล อี ดี นะคะ Daytime Running เป็น แอล อี ดี จะอยู่ด้านล่างนะคะ จะไม่ได้อยู่ในโคมเหมือนรุ่นปี สองพันสิบเจ็ด นะ อยู่ด้านข้างกับไฟสปอตไลท์คู่หน้านะ ตัวชายด้านล่างนะคะทำเป็นสีเทานะ เพื่อให้รถดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ ทำให้ดูรถสปอร์ตมากขึ้นเลยนะคะ สำหรับในส่วนของล้อแม็กนะ เป็นแม็กอลลอยนะ ลายคล้ายๆดอกไม้แบบนี้นะคะ เป็นแม็กแท้โรงงานนะคะของ Isuzu เลยนะ เป็นแม็ก ขอบ สิบเจ็ด นะคะ ตัวนี้เป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด อ่ะ ให้ดูรหัสยางกันนิดนึง สองหกห้า นะคะ สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะจ๊ะ คันนี้นะคะ ลูกค้าได้ยางปี สองพันสิบเก้า นะ ยางดันลอป อ่ะ ให้ดูสภาพของยางนะคะ ตัวลายนะคะ ตัว ยางเนี่ย ยังเหลือๆอยู่เลยนะคะ สำหรับในส่วนของ ด้านในนะคะ ตัวโครงสร้างก็คือเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ได้มีการพ่นสีไม่มีการชนแน่นอนนะคะไม่มีชนหนักถึงตัวโครงสร้างเนี่ยรับประกันได้เลยนะคะว่ารถของเพชรยนต์เราคัดเข้ามาให้ทุกคันเลยนะคะตรงนี้ไม่ต้องกังวล นะสำหรับตัวบันไดข้างนะคะก็เป็นบันไดข้างจากโรงงานด้วยนะ ไม่มีร่องรอยเลยนะคะสำหรับตัวบันไดข้างเดิมนะคะ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะซึ่งเป็นสีขาวมุกนะตัวไฟเลี้ยวมีมาให้นะจ๊ะ ในส่วนของมือจับเป็นโครเมียมนะคะตัวนี้นะคะ มาพร้อมกุญแจ smart key ด้วยนะคะเป็นปุ่ม สำหรับกดเปิดประตูและล็อกประตูนะคะไม่ต้องควักกุญแจออกมาให้ยุ่งยากเลยนะคะเพียงพกไว้กับตัวนะคะใส่ไว้ในกระเป๋านะคะท่านสามารถเปิดประตูได้นะคะล็อกประตูได้จากด้านนอก มาดูในส่วนของด้านท้ายนะคันนี้ ด้านบนกันก่อนเลยนะคะมีสปอยเลอร์นะคะ ไฟเบรกดวงที่สามเป็น แอล อี ดี นะคะอยู่ด้านบน ตัวเสาอากาศนะคะเป็นครีบฉลามนะคะ shark fin อ่ะ ส่วนไฟท้ายนะคะเป็น หลอดฮาโลเจนนะคะเป็นไฟ multi-reflector แบบนี้ นะ ตัวฝากระโปรงท้ายนะคะก็มีสัญลักษณ์โลโก้ของ Isuzu Mu-X นะคะอยู่ครบเลยนะคะตัว แถบโครเมียมนะคะขนาดใหญ่ตกแต่งตัวฝากระโปรงท้ายแบบนี้นะคะชายด้านล่างนะคะมาพร้อมกับไฟทับทิมนะคะแล้วก็เป็นสี two-tone แบบนี้เลยนะคะทำให้รถออกแนวสปอร์ตมากขึ้นนะคะดูสปอร์ตมากขึ้นอ่ะให้ดูกันรอบๆคันก่อนนะคะ สีนะคะเป็นสีขาวมุกนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวอ้ำเปิดให้ชมนะคะตัวภายในห้องเก็บสัมภาระนะคะด้านหลังห้องโดยสารด้านหลังกันนะคะ อ่ะสำหรับตัวโครงสร้างกันก่อนเลยนะคะให้ดูนะคะหัวน็อต เดิมๆนะคะไม่มีถอดไม่มีขยับแน่นอนนะคะหัวน็อต ไม่มีการใช้สีแต้มปกปิดร่องรอยนะคะคันนี้นะคะเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ตัวตะเข็บพับนะคะตัวรอยเม็ดอาร์คต่างๆเนี่ยจากโรงงานเนี่ยให้ดูกันชัดๆนะคะอันนี้ไม่มีรอยถูกแก้ไข นะคะ บางท่านบอกว่าซื้อรถมือสอง ดูไม่เป็นไม่กล้าใช้นะคะบอกเลยว่าเข้ามาที่เพชรยนต์นะคะเราชี้ให้ท่านดูได้ทุกจุดเลยนะว่าจุดไหนนะที่ลูกค้าจะต้องสังเกตนะคะ การซื้อรถมือสองนะคะบางท่านอาจจะกังวลนะคะเรื่องของเครื่องยนต์นะคะเรื่องของโครงสร้างนะคะว่าถูกชนมาหรือเปล่าอ่ะอันนี้นะคะให้สังเกตที่หัวน็อตได้เลยนะคะจะมีสีแต้มอยู่นะคะเป็นสีมาร์กจากโรงงาน สีชมพูชมพูตรงนี้นะคะอันนี้คือไม่ได้ถอดเลยนะคะหัวโช้คเป็นเป็นโช้คค้ำนะคะโช้คค้ำเดิมจากโรงงานนะคะ นี่ยังมีความ ยืดหยุ่นดีนะคะ ไม่ไม่มีย้วยนะคะคันนี้อ่ะ มาดูในส่วนของเบาะกันบ้างนะคะ ตัว Mu-X นะคะ เบาะด้านหลังสุดนะคะ แถวหลังสุดนะคะ จะสามารถปรับพับนะ ห้าสิบห้าสิบ ได้เลยนะคะ แล้วแต่ลูกค้านะ เลือกปรับตามการใช้งานนะคะ จะพับราบไปเลยนะคะสำหรับเก็บสัมภาระนะคะ ที่มีขนาดใหญ่นะ อ่ะ พับให้ดูนะจ๊ะ ตรงนี้นะคะ สามารถวางพับราบไปได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นกล่องสำหรับเก็บของ วางรองเท้านะคะ กระจุกกระจิกด้านหลังได้นะคะ เพื่อ ทำให้ดูเป็นระเบียบนะคะ สำหรับผู้โดยสารแถวสองแถวหลังนะคะ จะมีตัว ช่องเสียบ power outlet ให้นะคะ ตัวนี้ ช่องวางแก้วน้ำมีให้นะคะ เดี๋ยวพาไปชมนะคะ ในส่วนของห้องโดยสารภายในกันนะคะ สำหรับภายในนะคะ เป็น โทนสีดำนะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ตัวแผงประตูด้านข้างนะคะ เป็นหนังบุนิ่ม นะ เดินตัดด้วยด้ายขาว แล้วก็ยังมีตกแต่งด้วย วัสดุเปียโนแบ็กนะ สีดำเงาแบบนี้นะคะ เพิ่มมิติให้กับตัว แผงประตูด้านข้างนะ มีช่องนะคะ เก็บของเก็บแก้วน้ำ วางขวดน้ำได้นะ ตัวสครับเพจนะ มีไฟสีฟ้าๆนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้ เบาะนะคะ เป็นเบาะหนัง สีดำนะ สังเกตได้เลยนะคะ รอยยับรอยย่นเนี่ยถือว่าน้อยมากๆเลยนะคะ ตัวนี้อ่ะ ตัวพนักวางแขนนะคะ สามารถดึงลงมาปรับลงมาเพื่อวางแก้วน้ำได้ด้วย ให้ดูกัน นี่นะ ก็แล้วแต่การใช้งานนะคะ ลูกค้าสะดวกแบบไหนนะคะ การขึ้นนะคะไปด้านหลังนะคะ ก็ ไม่ได้ยุ่งยากนะคะ สามารถดึงมือเดียวนะคะ พับได้เลยนะคะ กว้างขวางเดินขึ้นลงสะดวกสบายนะคะสำหรับเบาะนั่งด้านหลังนะคะ หรือนะคะถ้าลูกค้านะคะต้องการที่จะเก็บของขนาดยาวนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะว่าจะใส่ไม่ได้ สามารถพับตัวเบาะ แถวที่สองเนี่ยลงได้นะคะ เพิ่ม พื้นที่ในการเก็บสัมภาระได้เลยนะคะ สำหรับในส่วนของแผงประตูด้านหน้านะคะ ตัวนี้ จะมีกระจกไฟฟ้านะคะสี่บานเลยนะคะ ฝั่งคนขับจะเป็นปุ่มกดออโต้นะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อก ล็อกกระจกมีให้นะ กระจกมองข้างนะ พับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้านะคะ มี auto on off ให้นะคะ มีระบบการลื่นไถลความปลอดภัยนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ บอกเลยว่า มีให้ครบครันแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ Isuzu Mu-X นะ เป็น พี พี วี นะคะ ที่หลายๆท่านนิยมเลยนะคะ ตัวหัวน็อตต่างๆนะคะ ตามโครงสร้าง ไม่เคยถูกขยับนะคะ สีมาร์กโรงงานเห็นไหมคะ ไม่เคยถูกถอดเลย เป็นหัวน็อตเดิมๆแบบนี้เลยจากโรงงานเลยนะคะ เบาะนะคะของคนขับจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้า นะ เดินหน้าถอยหลังเป็นเบาะปรับไฟฟ้าสะดวกสบายมากๆนะคะ ตัวนี้ เรียกว่าออปชันมาครบเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะกล้องสองภาพขณะถอยมีให้ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นกล้องบันทึกด้านหน้า จากโรงงานเลยนะ จากโรงงานเลย พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ พวงมาลัยสามก้านเป็นมัลติฟังก์ชันพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ ตัวนี้ มาตรวัดนะคะ มีจอแสดงผลการขับขี่นะคะ เอ็ม ไอ ดี อยู่ตรงกลางด้วย เครื่องเสียงนะคะ เป็น Kenwood นะคันนี้ เป็นหน้าจอระบบสัมผัสนะคะ มี Navigator ติดมาให้ เครื่องเอ่อเครื่องปรับอากาศนะคะ จะเป็นปุ่มกดออโต้นะคะ กดปุ่มออโต้เพียงปุ่มเดียวนะคะ ปรับอุณหภูมิอัตโนมัติให้นะคะ มีจอแสดงผลนะคะ เป็น แอล อี ดี อยู่ตรงกลางด้วยสำหรับรุ่นท็อปรุ่นนี้นะคะ เกียร์นะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะเป็นเกียร์อัตโนมัติ ขับง่ายนะคะ ขับสบายด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับในส่วนของ คอนโซลกลางมีช่องวางแก้วน้ำให้นะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของ พนักวางแขนสามารถเปิดขึ้นมาเป็นกล่องเก็บของได้ด้วย อ่าเมื่อกี้ลืมให้ดูกันนิดนึงนะคะสำหรับช่อง power outlet นะ ในส่วนของผู้โดยสาร มีให้นะคะ ขยับมาดูกันนิดนึงนะคะ อ่า power outlet นะคะมีให้ เป็นช่องเสียบ ยู เอส บี ให้ สอง ช่องนะคะ สอง แอมป์และ หนึ่ง แอมป์นะคะ แล้วก็ตัว power outlet ที่เป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะคะ แบบนี้เลยนะคะ เป็นปลั๊กเสียบ ให้นะ ไม่ว่าท่านจะเดินทางไปต่างจังหวัดนะ ที่ไม่มีไฟสามารถชาร์จหรือว่าเสียบปลั๊กจากในรถของเราได้เลยนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะสำหรับ Isuzu Mu-X เดี๋ยวอ้ำจะพาไปชมในส่วนของโครงสร้างด้านหน้า แล้วก็ตัวห้องเครื่องกันนะคะ